กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอยู่ทุกๆท่านเนาะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทางฝั่งไทย เอฟ ซี ทางสปปลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ของ Hunter Channel เนาะพี่น้องเนาะอ่าฮะฮะฮะ มาวันนี้ก็เป็นตาออนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะหมูน้อยเฮากำลังเริ่มใหญ่เพราะว่า อ่าแล้วก็เป็นตาตกใจเรื่องกระเป๋าเงินพี่น้องเอ้ย <laughs> ว้าย เพื่อที่ใหญ่มากอะอันตรายช่วงนี้เนาะ อ่า กลับสบายดีเนาะ เสาร์วันอาทิตย์เบิดมื้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ก็ลงมาเกลือหมูคือเก่าพี่น้องเอ้ยศุกร์เสาร์ ทุกวันอาทิตย์วันหยังก็สิมีเวลาอยู่กับหมูน้อยๆของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย สิพาพี่พาน้องมาเลาะเบิ่งมาเลาะเบิ่งบ่เลาะส้มมันหมูน้อย ข้างบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยสวนหลังบ้านเฮาเนาะอย่าไปลืมมัน <laughs> อืม จะได้ก็อย่าเนาะ ช่วงนี้ก็เป็น หน้าหนาวพี่น้องเอ้ย หน้าหนาวช่วงนี้อืมหมูก็จะขี่แล้วเนี่ยจักหน่อย เออแต่ว่าบ่แม่นหมูเฮาเนาะพี่น้องเนาะหมูเฮานี่ยังสุขภาพแข็งแรงดี เนาะ อืมอันนี้แม่นหมู ขุนมาได้หนึ่งเดือนกับ อ่าหนึ่งเดือนกับสองอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ หมูน้อยเฮานี่ เดือนหนึ่งอะไรนี่ อ่าคันสิแม่นวะ แต่ก็ลืมๆเนี่ยล่ะ จะสิเป็นไรจัดเลี้ยงเบิ่งใหม่แล้วพี่น้องเนาะ อ่า จะได้กับสิพาพี่น้องมารอเบิ่งหมูน้อยเฮาพี่น้องเอ้ยกำลังเกลืออาหารพี่น้องกำลังงาม โอเคเนาะพี่น้องเนาะก่อนที่ไปเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของ Hunter Channel เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องนี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสำหรับอันนี้ก็เป็นหมูขุนเฮาเนาะพี่น้องเนาะอืม กำลังเริ่มงามแล้วเดี๋ยวนี้อ่ะ เริ่มเป็นตะเบิงตะแยงแล้วพี่น้องเอ้ย หม้อนี่เป็นยังนอคานี่ อ่าตัวโทนเฮาก็งามใหญ่ เนาะ แต่เสียแนวเดียวเนาะเสียแต่แม่มันนี่ยังบ่ได้ขึ้นยังบ่ได้สมอยู่เลยเนี่ยโอ้เจ็บเส้นอยู่เลยนะเป็นได้นี่ ผู้ใดมีวิธีก็บอกกันเด้อนี่แม่ทั้งข้างนี่ยังบ่ได้สมเลยนี่ จักเสียอะไรนี่ ลูกมันใหญ่บ่แล้วนี่นะโอ้ ก็แค่ได้สมแม่มันนี่ก็โอเคแล้วนะนี่ นี่ว่าบ่ได้สมแม่มันโหลด เจ้าของก็สออยู่ตรงนี้อุกใจบ่แม่นหยังดอก อุกใจบัดเวลาซุมนี้ใหญ่นะสิบ่มีลูกทดแทนนี่นะพี่น้องเอ้ยสิบ่ได้เลี้ยงสอ เพราะแม่ก็มีสองแม่ แม่พุ่นก็อยู่คอกพุ่นแม่พี่ก็อยู่คอกพี่เนาะพี่น้องเนาะ อืมก็สิเน้นนักก็สิให้ส้มลูกหมูคุณหน่อยพี่น้องกำลังงามงามเนาะพี่น้องเบิ่งแม่พี่น้องเอ้ย แต่อ่อนซ้อน อืม แล้วก็เป็นตาตกใจนะ <laughs> กระเป๋าเงินเฮา <laughs> กินหลายก็หลายแต่นอกจากก็ได้เออคอยลิ้นคอยกินได้หลายเอ้ยปักหำเอ้ย <laughs> เออ เห็นใจพอมั่ง อันนี้ก็เป็นหมูขุนนะพี่น้องเนาะอืม โอเคนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องไปเบิ่งอีกรุ่นใหญ่บาดนี้ เดี๋ยวให้เบิ่งแม่มันก่อนเนาะ แม่มันนี่ นี่ ยังบุขึ้นเท่าปานนี้นี่ นี่ เนาะตกใจมันก็ได้ โอ้ยใส่ลงหำลงจากหมูตอน อากาศหนาวขี่กางามเนาะ ถือว่างามลายหมูเฮาสุดเนี่ย สิเป็นอะไรก็ฝากพี่ฝากน้องติดตามไปนำกันเนาะแม่เนาะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ฮันเตอร์กับสิพามาเลาะเยี่ยมชมคือเก่า อ่าบ่ได้ไปทางใดดอกเนาะวิทย์จากงานประจำก็มางานนี่คือเก่า ห้างก็ใส่สองห้างห้างหนึ่งห้างหน่อย ห้างนี้ห้างใหญ่นะห้างใหญ่เอาตัวใหญ่ไปกินห้างนี้ห้างหน่อยตัวน้อยมากินแล้วแต่ ไปนำกันเลย แม่มันนี่โอ้บกขึ้นเลย ก็ที่ว่าขึ้นเงียบขึ้นนิ่งก็นิ่งโพดจนบ่จักเนาะแม่เบิ่งคู่มืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย แนมเบิ่งยามใดก็ยังคือเก่าอยู่บ่ะ ก็สิเฮ็ดอะไรอีกบาดนี้มันก็บ่จักตัวน้องบ่แสดงอาการอิหยังจักดีก็ดอกเว้ย คันว่าขึ้นเงียบนะยันมันบ่ขึ้นนะโอ้ย อืม โอ้ยกำลังงามกำลังกินแซ่บพี่น้องเอ้ย ปลูกทองไห้บักลายนี่สิเบิดอีกแหละ เบิ่งตัวหัน อ่า โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคอกนี้ก็สิให้พี่น้องครับส้มไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แต่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกคอกใหญ่เนาะเนาะเออคอกน้อยแต่ว่าหมูเริ่มใหญ่ <laughs> อืม คอกน้อยแต่ว่าหมูเริ่มใหญ่หมูเริ่มใหญ่ โอเคเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคอกหนึ่งอีกเนาะแต่ว่าหมู สิได้ประมาณสองเดือนปลายแล้วตัวนั้นเนาะ โอเคเอาไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืมตัวโทนเฮานี่ ตัวโทนน่ะนี่ลูกหลา ที่ได้ว่าตัวนี้เป็นลูกหลาเด้อลูกหลาใหญ่กว่าหมู มันเกิดมามันก็ใหญ่อยู่แล้วเนาะพวกเกิดก่อนหันบ่ใหญ่ซะมัน อ่า อืมทำเป็นหยังนั่น <laughs> ทำคือหลอกกอกใส่ลงหำเราไปจัก <laughs> โอเคพี่น้องโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งคอกหมูตัวหนึ่งบาดนี้ รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ โอเคไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นรุ่นใหญ่นะพี่น้องเนาะ อืม รุ่นใหญ่เลยนี่ ได้ สองเดือนปลายๆแล้วพี่น้องเอ้ย สองเดือนครึ่งแล้ว เราแม่มันนี่คือสิมานได้ละ ตั้งไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งไปอีก บรรยากาศเนาะ สวนหลังบ้านสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนหลังบ้านเนาะ รับคอกหมูเฮากะ ปฐมประธานเนาะพี่น้องเนาะ นี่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 มันมาอีกแล้วนี่ อีกแล้วนี่บนทองมัน ทองมันมีทองละ ทองกินลายหรือว่าทอง ทองเส้นเลือดฟู เบ่งได้ทองมันใหญ่แล้ว นี่ลูกมัน มันเศร้านี่ก็ลงวิตามินนะพี่น้องเนาะนี่ วิตามิน จากกระบากยังบ่ได้ลืบซ้ำ <laughs> อืม อืม นอนเนาะมันอยากดาวเนี่ยสวงเนี่ย งูก็ยังบ่ทันใหญ่ปานใดนะมาเบิ่งแล้ว มันสำนี่เลย ใหญ่กับของเขาเนาะสำนี่กับของเฮาเสียจังใดล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือผู้ห่านเขาบอกเนาะ เงินหนึ่งล้านในกระเป๋าเขาบ่สำคัญ กับเงินหนึ่งแสนในกระเป๋าเฮาได้พี่น้องเอ้ยอ่า เห็นอะไรก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ อืม กำลังงามกำลังงาม นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ตัวนี้เนาะ เบิ่งตัว มันงามกำลังแนม กำลังเป็นตาแย่งก้นมันพี่น้องเลย <laughs> สำหรับนี้ก็สิพาพาพี่พี่น้องเลาะเบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม ช่วงนี้ก็ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย ไปใส่มาใส่ก็อย่าลืมใส่เสื้อกันหนาวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าลูกเต้าอย่าลืมแต่งตัวให้งามๆเนาะใส่หมวก ใส่ทรงมือทรงตีนเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาวหลายจนเด็กหน่อยบ่สบายมันสิยากพ่อแม่เนาะพี่น้องเนาะอืม โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเลาะซ้ำนี้ไปก่อนเนาะ มื้อหน้าจังว่ากันใหม่มื้อหน้าก็ สำหรับผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ของ Hunter ก็สิได้เห็น Hunter ลงคลิปทุกๆวันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์เนาะพี่น้องเนาะเป็นมื้อพักราชการเนาะ อ่า นี่ โอเคเนาะ จะได้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของ Hunter Channel เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กดทำแม่พี่น้องเฮาเออ อืม มีหยังกะผู้ใดมือใหม่แต่ว่าหัดเลี้ยงกะถามคอมเมนต์ถามได้เด้อพี่น้องเด้อ Hunter มีคำตอบให้ ทุกทุกแนวเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่ามีแนวเดียวที่ว่ายังค้นหาบ่พอก็คือแม่มันน่ะขึ้นเพศยากนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ้ยเนาะ ที่ยังเป็นปัญหาเรื่องหันกะ บ่รุดตัวละร้อยดอกพี่น้องเอ้ยร้อยอัพร้อยอัพเออโอเคโอเคคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดี